โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยโชติไม่ต้องห่วงเลยมีอะไรในเรื่องนี้ปรึกษาพี่เน่ได้
ฮะพี่หนูสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ว่าแต่ว่าทำอะไรทำไมต้องรีบปิดคอมขนาดนั้นนะ
เออตุ๊ตู้อะไรเนี่ยฮะ
อ้าว คอมแบตมันจะหมดเขาบอกว่าถ้าเกิดคอมพี่แบตหมดปุ๊บเนี่ย มันจะ ชาร์จไฟไม่ได้อีกเลย
เฮ้ยแล้วแต่ว่าพี่แน่จะช่วยได้จริงเหรอโอ้ชอบกลัวนะเนี่ย
โอ้ย เชื่อเชื่อดิเชื่อใจเชื่อใจ
โอ้
พูดได้
เรื่องอะไรอ่ะให้ช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
โหพอดีพี่ที่โรงเรียนอีก3 วันอ่ะมันจะมีงานบายเนียแล้วเขาให้โชว์เล่นเป็นนางเอกแล้วโชว์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
ใช่ไงก็เห็น
acting ไม่รู้จะได้หรือเปล่าอ่ะก็เลยให้พี่เน่ช่วยอ่ะ
ที่มหาลัย
ใช
ใช่
่
จะมีงานบายเนี่ยแล้วให้เล่นละคร
ใช่ถูกต้อง
ก็พี่เน่เขาเคยเล่นไม่ใช่หรอเขาเป็นดาวมหาลัยอยู่แล้วเขาเคยเล่นมาก่อนอยู่แล้วนี่เขาเป็นนางเอกด้วย
อ๋อแล้วนี่พี่เน่อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นๆคุณมาถูกทางกันแล้ว
อืม
เพราะว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านแห่งศิลปิน
โอ้โห
บ้านแห่งศิลปินแห่งชาติ
อืม
เนตรนางเอกใช่ไหม
อืม
ใช่
นี่ นักแสดงน
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เวอร์
ำนักแสดงนำละครเวทีของมหาวิทยาลัย
คีโม ถามจริง
เล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไร
บทนำเลย
ไม่เห็นเคยเหมือนคุ้นๆ
เล่นเป็นตัวเฮือ
ตัวเฮือ
เราเคยได้ยินนะ
ตัวเฮือ
คืออะไรอ่ะ
แล้วมันต่างกับตัว
ตัวเฮ่น่ะมันเดินสี่ขา
เออ อืม
แต่ว่าตัวเฮือเนี่ยเดินสองขา
อ๋อ อ๋อ
แล้วเดินนำด้วย
โอ้ยแต่มันตลกพี่อัน
<laughs> ไม่อยากจะเล่าไม่อยากจะยืนขึ้นมาและเล่าเพราะว่ามันโอ้ยต้องยืดเส้นยืดสาย
อ่ะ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  โอ้ยเยอะอีกแล้ว
ไหนไหนยืนแล้วก็เล่าสิอ่ะ
เป็นละครสงคราม
ค่ะ
ละครสงครามแบบโอ้ยมีการพุ่งรบกัน
อืม
สู้กันปุ๊บนี่ตัวนำ
ตัวนำเลย
ออกมาเลยปั๊บ เราทหารหาญทุกคน เราพร้อม
อ่ะ
เลย
yeah
ฝั่งตรงข้าม ธนูมาเลย
มา
ชุดใหญ่ ปัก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 
ปึ๊บ
เป็นไง
เฮือ แล้วก็ล้มลงตาย
โอ้ยพี่นุหนูก็นึกว่าเป็นพระเอก
สำคัญตรงไหนเนี่ยฮะ
แค่นี้ออกไปไม่ถึง30 วิก็ตายแล้ว
อืม
บทนำไง
นำตรงไหนเนี่ย
ก็ออกมาก่อน
นี่เอาง่ายๆไหม
ถ้าเกิดไม่มีพี่นี่ละครไปต่อไม่ได้
จริงๆคือมันคือตัวประกอบไม่ใช่ตัวเฮือก
อืม
ถ้าพูดอย่างนั้นน่ะถ้าพูดอย่างนั้นมันก็ถือว่าผิดเพราะว่าบทเนี้ยทำให้เนตรเขาแอบมาหลงรักพี่เขา
ไม่ใช่ตัวเพื่อ
ผู้หญิงเป็นสิบมาแบบให้พี่ตัวเฮือนี่นะพี่ตัวเฮือ
อืม โอ้โห
อืม
ถามจริง
ดูน่าภูมิใจยัง
บูชาทุกคนบูชาพี่ตัวเฮือพี่ตัวเฮือ
แล้วพี่
แค่ออกไปแค่นั้นจำได้แล้ว
พี่เลยพี่ชี้เลยเธอ
โมหรือเปล่าเนี่ย
เล่นเป็นนางเอกนี่ <laughs> ฉันเลือกเธอ เนตรแบบ
ดีใจ
ถึงทุกวันนี้
แล้ว
นางเอกมาคบตัวเฮือก
พี่จะช่วยพวกเราได้ยังไงฮะ
เออ
เอามา
ตัวเพื่อนเนี่ย
นี่
อะไร
มานั่งคู่กันเลย
อะไร
ไม่ได้เล่นแต่ว่าเดี๋ยวเป็นพระเอกให้ก่อน
ให้ธงเนี่ยนะ
ให้ธงเป็นพระเอก
ธงเป็นพระเอกก่อน
จะเล่นได้ยังไงอะ
เป็นพระเอกอ่ะลองดูคราวนี้ อันนี้มันยังจะไม่มีบทอะไรให้นะคือไม่ต้องอ่าน
โอเค ค่ะ
ให้แค่ทำปากตามแล้วให้อารมณ์ถึง
โอ้ยเรื่องอารมณ์ง่าย
แค่ทำปากตาม
เอาให้อารมณ์ถึงเลย
อืม
นะคือนั้นนี่เป็นฉากที่พระเอกนางเอกมาอยู่ด้วยกัน
โอเค
นั่งอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันปั๊บแล้วก็บอกว่า
อ่ะ
คือมีความในใจจะบอกกัน
อ่ะ
อย่าพึ่ง
ยังดิ
อ้าว
ตลกอีกแล้ว
อันนี้เล่าเรื่องอยู่
เล่าเรื่องอ่ะ
มีความในใจจะบอกกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนางเอกบอกก่อน
อืม
ธงคะ
นี่ฉันเป็นนางเอกเป็นตุ๊ดทำไมเล่า
อ้าว นี่เป็นนางเอกนี่เป็นอ๋อ
เป็นพระเอก ไม่มีนางเอกถึงสองคนนะ
อืมมา
<coughs> ธงคะ โชติมีเรื่องอยากจะบอกกับธง มืออย่าเยอะ เป็น inner ฟังก่อนฟังเป็นต้องไม่ได้สอนไง
จะพูดทำไมอันนี้มันอยู่ในใจ
อ่า
เป็น inner ธงคะ โชติมีเรื่องอยากจะบอกกับธง โชติเป็นโรคร้าย ไอ ไอ ไอ
อะไรอ่ะ
ร้องไห้
เฮ้ย
สะอึกสะอื้น
ไอ้นั่นมันไม่จำเป็น
โชติเป็นโรคร้าย โชติเป็นมะเร็ง โชติเป็นมะเร็งในซีดอีกทีหนึ่ง
เป็นมะเร็งยังต้องไปซีดอีกเหรอ
เป็นอะไรเนี่ย
เอาสักอย่างไหม
คือเป็นมะเร็งแล้วซับซ้อนมากเลยอ่ะ
ซี ดเป็นเนื้องอก
อืม
มะเร็งก็เป็นเนื้อร้าย
อืม
มะเร็งในซีดเนี่ยคือเป็นมะเร็งที่ซ้อนอยู่ในซีด
โอ้โห
เอาแค่อย่างเดียวพอ
แล้วโช
จะเอามะเร็งหรือซีด
ติเป็นซีดก่อนก็ได้
อ่า
โชติเป็นซีดก่อนก็ได้ ธงรีบตอบทันใด พระเอกก็บอกไว้ว่า พอดีเลยอ่ะ พอดีเลยอ่ะ ทำไมจะยิ้มทำไมผมก็เศร้าเหมือนกัน เศร้าเว้ยเฮ้ย
ฮะ
เศร้าเราต้องเศร้าเหมือนกัน
เศร้าเหรอ
เออเศร้าดิแฟนเป็นซีดอ่ะ
อ่า
พอดีเหมือนกันเลยอ่ะ ธงก็เป็นโรคร้าย ธงก็เป็นโรคอุย ธงเป็นโรคอุย จริงเหรอธง แต่โชติเป็นโรคซีดนะ แต่ธงเป็นโรคอุย
เฮ้ย พี่ ตลกไปแล้วแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกันมันต้องเป็นโรคทั้งคู่มัน
ลอง
อ่
ก่อน
จะรักกันได้ยัง
ป
า
ไง
ล่อยอย่ายึดติด
อย่ายึดติดอ่ะ
ฮะ
อย่ายึดติดอย่ายึดติดอย่าทำให้เราเป็นตัวตนเรา
ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
อย่ามีตัวตนของเรามีตัวของตัว
ฟังเขาฟังเขา
โอเคโอเคโอ
ละคร
พระเอกไง
เคโอเค
โชติเป็นซีด แต่ธงเป็นอุยแต่โชติเป็นซีด ธงเป็นอุย โชติซีดธงอุยโชติซีดธง
เฮ้ย
อะไรเรา
บ้าเหรอเนี่ยพี่ มันจะเรื่องไปไหนเนี่ยจะซิดอุ้ยซิดอุ้ย
ทะลึ่งอะไรซีด
ฮะ
มั่วแล้ว
ไอซีดอุยที่มันกินตับไง
มันมีที่ไหนมันไม่ใช่โลก
มันมาซีอุ้ยมันมาซีอุ้ย
พี่หนูอ่ะเดี๋ยวโชคก็เล่นไม่ได้หรอกพี่หนูเอาดีๆด
เฮ้ยพี่ขอเป็นีเข้าเรื่องแบบมีสาระได้ป่ะฮะ
อะไรมัน
อย่ามาตลกตลอดเลยทะลึ่งด้วยไม่เอา
เอาแบบมีสมาธิกันนะเอาแบบโฟกัสเลยนะ
โอเคโอเคมันจะไม่
มันจะไม่มีเพราะพี่นุ้เนี่ยแหละ
พี่หนูอ่ะ
นี่อย่ายึดติดบอกแล้วเราปล่อยใจไปกับตัวละครเราอย่ามีตัวตนอย่ามีธงจริงๆอย่ามีโชติจริงๆ
อืม
อ่า
ธงโชติคนนี้เป็นพระเอกคู่รักกันพระเอก
โอเคโอเค
อ๋อ
นางเอกคู่รักในละคร
โอเค
มา
โชติ อ่ะตามบทโชตินะ
อืม
ธงคะ โชติจะรักษาโรคอุยให้ธงเอง โชติขอตัว ถอดเสื้อก่อนนะคะ
เฮ้ยพี่
อะไรเนี่ยถอดเสื้อทำไมอะพี่โน
มา
ก็ต้อง ไม่ดีเหรอ
รักษาโรคมันถอดเสื้อทำไมอะ
แล้วนี่ก็จะบ้าจี้ถอดตามเขา
ก็ลืมอะก็อินกับบทอะทองอะ
อ่ะเปลี่ยนก็ได้ ธงเป็นธงบอกเป็นธงพูดแทน โชติจะรักษาโรคอุยให้ธงใช่ไหม โชติทำได้ใช่ไหม มา เดี๋ยวธงถอดเสื้อให้โชติเอง
เฮ้ยพี่แล้วมันจะต่างกันยังไงวะฮะ
นี่มันเยอะกว่าเมื่อกี้ถอดเอง
เมื่อกี้มันจะถอดเอง นี่ไงนี่จะถอดให้
มันแย่กว่าถอดเองอีกนะเนี่ย
พี่อย่าเลย
อันนี้เอาโอเค
นะ
เอาธรรมดาธรรมดาเลย
แฟนผมให้ถอดเสื้ออะไรไง
เอาเล่นเบสิกเลยอะ ได้ ในเมื่อธงทำอย่างนี้กับโชติ โชติก็จะก้งโค้งให้โลกรู้ ให้โลกมันรู้ ว่าธงไม่รักโชติ
อะไร จะให้กองของทำไมเนี่ย
และธงก็บอกโชติว่า
ไปเถอะโชติเราไปถ่ายพี่เนตกันดีกว่า
ไปเถอะ
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ย เด็กพวกนี้ไม่รู้จักการแสดงที่แท้จริง หม่อมน้อยรู้จักไหม หม่อมน้อย กับหม่อมเนี่ย น้อยไปนิดนึง ธงคะ ธงจะรักษาโรคซีดให้โชติใช่ไหมคะ แน่นอน โชติ ก้งโค้งสิครับ ค่ะ มาเลยค่ะธง โอ้ย มันใช่เลยอ่ะ โอ้มันใช่ มันใช่ เฮ้อ